ภูมิแพ้นี่เป็นลักษณะยังไงฮะ
ภูมิแพ้ตอนแรกๆอะครับ คือจะหายใจไม่ค่อยสะดวกเวลานอนก็นอนไม่ค่อยหลับ
อืม ครับ แพ้อะไรฮะ
แพ้ฝุ่นพวกฝุ่นละอองฝน
ครับ
ครับลงพอดีโรงงานที่ทำอยู่เป็นโรงงานผลิตรถยนต์เพราะปกติลายนี้มันคือต้องไล่รถออก
คือมันทำงานเป็นกะอยู่แล้ว
ครับผม
ไหนจะทำงานหนักไหนจะอยู่ในที่ที่
แต่ที่มีฝุ่นมีละอองคือควันรถยนต์อ่ะ
มีฝุ่นละอองมีมลพิษ แสดงไม่ก่อนหน้านั้นไม่เคยเป็น
ก่อนนั้นก็เป็นน้อยครับ
อ๋อเป็นแต่น้อย
เป็น แต่น้อยพอมาช่วง ปลายปี55ก็เริ่มผลิตรถเยอะมันก็เลย
ทำงานหนักด้วย
ทำงานหนักด้วย
อยู่ในที่ที่มันสกปรกด้วย
อยู่ในที่ ก็มีส่วนครับผม
อ่าก็มีภูมิแพ้
ครับ
ความดันตอนนั้นเท่าไหร่ฮะ
ความดันปกติแล้วคนปกติ90ถึงไม่เกิน130อ่ะ40ขึ้นไปเขาบอกอาจ
อืมอืม
จะสูงแต่ยังไม่สูง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อะครับคุณสอน
ตอนนี้ผม49ตอนนั้น
49 ถ้าย้อนไป 2ปีก็คือ 47
ย้อนลงไปอีก 2ปีประมาณ 47เข้า48
เห็นบอกความดันสูงถึง
ความดันสูงถึง160 70เลยครับผม
160 70แล้วมีอาการอะไรไหม
ครับ อาการก็คือปวดหัวตึ๊บตึ๊บตึ๊บ พอไปหาหมอหมอบอกความดันสูงแล้ว
ให้ทำยังไงครับ
ก็ หมอก็ให้ยามาทาน
อืม
พอมารู้จักเพื่อนแนะนำบิม
ครับ
ผมก็เลยสั่งเขามาสีเขียว สีชมพู
อืม
สองอย่างละกล่อง แล้วก็มาทาน ร่วมกันเช้าสีชมพูหนึ่ง แล้วก็สีเขียวหนึ่ง
เออ
ครับ
ตอนแรก
ครับเริ่มแรกเลย
เริ่มแรกเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมถึงไม่ทานยาคุณหมอ
คุณหมอก็ทานควบคู่ครับ
อ๋อก็ยาก็ยังทานด้วย
ครับยาหมอก็ยังทานอยู่
แต่ก็เชื่อในประสิทธิภาพของบิม
ก็ต้องลอง
เออ
เพราะอยากหายเห็น คนที่เขาใช้มาก่อนเขาบอก ใช้แล้วดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงผมก็เริ่มใช้มา
อืม สูตรตอนแรกคือกินสีชมพูเม็ดหนึ่ง
ครับ
กับสีเขียว
ครับผม
พร้อมกัน
พร้อมกันสอง
แล้วตอนเย็น
ตอนเย็นก็ ออกกะไปก่อนจะไปเข้ากะก็กินเหมือนกัน
กินเหมือนกัน
ครับผม
เอ๊ะเดี๋ยวผมงงแล้วอาจารย์พิเชษฐ์สูตรของอาจารย์ <laughs> อาจารย์ต้องอธิบายให้ผมฟังแล้วนะ
ครับ
ทำไมลายนี้ถึงสีชมพูและสีเขียวพร้อมกัน
ทั้งสองตัวเนี่ยมันไปลด TH2
ครับ
นะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยมันไปลด TH2 จากการเพิ่มขึ้นของ TH1
อืม
แล้วก็ สารซึ่ง TH2 หลั่งลงมาหลั่งออกมาแล้วก็ลดลงไปมากที่สุดคือ interleukin 5 นะครับ
ครับ
นั่นคือผลจากการใช้แคปซูลสีเขียว
อือหือ
ก็ทำให้อาการภูมิแพ้นี่หายไป
เออ
ส่วนสีชมพูมันไปลด TH2 เช่นกัน
ครับ
นะครับ ก็มันก็ไปร่วมด้วยช่วยกันตรงนั้นครับ
อืม
แต่ถ้าจะให้ดีผมว่าสีเขียวอย่างเดียวก็ช่วยได้แล้ว
ผ่านมา2 ปี
ครับผม
ทุกวันนี้ยังบิมอยู่
ก็ทานอยู่สีเขียว
อือหือ
คือแคปซูลก่อนนอนเม็ดหนึ่งก่อนไปทำงานเช้าเม็ดหนึ่ง
ครับ อืม
ก็ยังไม่ได้ทิ้งครับผม
แล้วภูมิแพ้เป็นยังไงบ้างฮะ
ภูมิแพ้ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่เป็นเลย
ครับ
โอ้เยี่ยมยอดแล้วความดัน
ความดันปกติครับ
เอาละทุกวันนี้แข็งแรงดีแล้ว
ข้อมูลในศตวรรษที่ 21 นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว TH2 มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม TH1 และ T regulator โดยเพิ่มถึง 2 เท่าในเวลาเพียง 15 วันหากใช้วันละ 4 แคปซูลทั้ง 2 ตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ TH2 กลับสู่ภาวะปกติอาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับวิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้า1แคปซูลก่อนนอน1แคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้2แคปซูลก่อนตอนเช้า2แคปซูลก่อนนอนแล้ว7วันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น6แคปซูลต่อวันนะครับ 2-3 สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ